มาเปิดเผยความหลอนสุดสะพรึงในหมู่บ้านไร้เงา เรื่องนี้จะทำให้ขนลุกกันเลยทีเดียว ลึกเข้าไปในป่าใหญ่ที่ถูกลืม มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ปกคลุมไปด้วยความลึกลับ ลุงทิวนักล่าผู้เชี่ยวชาญ เล่าเรื่องราวสุดขนหัวลุกเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ ที่ที่เงาหายไปเมื่ออยู่ใต้แสงอาทิตย์ ด้วยความสนใจกลุ่มนักสำรวจจึงจ้างลุงทิวเพื่อตามหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ เมื่อพวกเขามาถึงหมู่บ้าน เงียบกริบ ไม่มีเงาใต้แสงแดด จะมีเพียงบ้านเรือนที่ผุพัง พอตกกลางคืน เสียงกระซิบดังก้องไปทั่วที และคนเงาของพวกเขาก็หายไป พร้อมกับสติของพวกเขา พูดคุยกับสิ่งที่มองไม่เห็น เดินเข้าไปในความมืดมิด ลุงทิวรู้ตัวว่าหมู่บ้านนี้ไม่ใช่ที่สำหรับคนเป็น จึงรีบหนีออกมา แต่ก็ยังถูกหลอกหลอนด้วยเสียงหัวเราะเยาะเย้ยลุงทิวหนีรอดออกมาได้ แต่ผลลัพธ์ที่น่าขนลุกยังคงอยู่ นั่นคือตัวลุงทิวเองก็ไม่มีเงาเช่นกัน หมู่บ้านไร้เงา คุณกล้าที่จะเข้าไปไหม